พอเข้ามายืนที่เซตแล้วอะไบร์ทอะกอดหลังเรา อันนี้ไงมาอีกแล้วนี่ไงนี่ไงมันเป็นอย่างนี้ไงน้องถึงต้องทำยังไง
พี่ไม้มา
ครับผม คิดว่าน่าจะทำให้พี่
เดือดเดือด โอ้โห แซวนิดแซวหน่อยถึงก็ยิงไม่เข้าเลยทีเดียว
วินดูเป็นตัวเองมาก
Bright - Win Inbox
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bright - Win Inbox ทุกวันอังคารสิ้นเดือนอีกแล้วนะครับ
วันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเราไม่ได้มากันแค่2คนอีกแล้วเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมชวนพี่สาวผมเองมาด้วย
พี่สาว
พี่สาว
คาดหวังอะ
ค่ะเดี๋ยวรอดูเลยรับรองว่ากินใจถูกใจแน่นอน
ถูกใจโอเคเดี๋ยวไปดูกันแต่ก่อนที่เราจะเดินทางเนี่ยวันนี้ผมขอเวลาไปซื้อขนมรองท้องหน่อยพอดีเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวมาครับเดี๋ยวไปซื้อขนมก่อนไป
ครับ หิวเหมือนกันเลย
อุ้ยหยุดเลยจ้าหยุดเลยจ้าหยุดเลยจ้าพ่อคุณพ่อขนุนหนังทั้งสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อย่าบอกนะว่านี่คือพี่สาวที่
ใช่
ส
ที่สวยที่สุดในช่อง
เฮ้ย อายุไม่ต่างไม่ต้องเรียกพี่ขนาดนั้นก็ได้อายุเท่าไหร่
21ครับ
21 22 23เองเฮ้ยเธอนี่จะมาซื้อขนม
22
ใช่ครับ
ครับซื้อขนมครับ
พี่ซื้อให้เสร็จเรียบร้อยนี่จ้ะ
ครับ
โอ้
พี่ซื้อขนมเตรียมไว้ให้รู้ใจพวกเธอสองคนแต่ว่าก็ไม่สู้เท่ากับว่าพวกเธอรู้ใจกันเอง
ขอบคุณครับ
อ่ะเลือกรสได้พี่
ขอบคุณมากครับ
อยากรู้ว่าจะรู้หรือเปล่าว่าพี่ชอบกินรสอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย นี่
ไหน
อันนี้แน่นอนเพราะว่าอันนี้คือชินไมป๊อปรส spicy barbecue
อันนี้ก็ชอบไม่รู้
เฮ้ยอันนี้ก็ชอบอันนี้
รสนี้แหละ
โอเค
ก็ชอบแต่ว่าชอบอันนี้มากกว่า
เฮ้ย
ไอ้ยะ
แล้วของวินมีของวินมีรสอะไรอีก
นี่ครับ
พี่อยากชิมรสอื่นด้วย
ของผมเป็นรสนี้เลยครับชินไมป๊อปรส corn cheese ครับผมหอมมันทานอร่อยแน่นอนครับผม
เราชิมแกะ
ขอชิมเลยนะครับ
อ้าวพูดแล้วหอมมันหอมมันดิ
เอ้ยหมายถึงขนม
เฮ้ยสองดอก
อ่ะหอมมันดิ
โอ้แกะให้ด้ว
แกะให้เพื่อความ
ย
เฮ้ย
สุภาพบุรุษของพี่
อุ้ย
ขอบคุณครับ
นี่จ้ะเฮ้ยรู้ใจกันมากเลยอ่ะ
ครับผม
ครับ
อยากขอลองชิมบ้างได้ไหม
ชิมขนมแล้วฮะ
ใช่
นี่ครับ
ได้เลยฮะ
เออนี่มันเป็นแบบใหม่ใช่ป่ะ
อุ้ย
นี่ฮะ
อร่อย
อันนี้ก็
อันนี้ครับรส corn cheese
corn cheese ครับ
อันนี้หอมมันไหมครับ
หอมมัน หอมมันดิ อ่ะลองกินของน้องหน่อย
ได้ครับ
ผมลองของพี่ใบด้วย
ใช่อ่ะสักชิ้นสักชิ้น
อ๋อ
เฮ้ย
อันนี้ก็อร่อย
เออมันอร่อย
อันนี้ก็อร่อย
อร่อยต่างคนต่างอร่อยอ่ะ
แรกเลย
แรกเลยเหรอ
อีกสักชิ้นไม้ใบวิน
อ๋อนี่ไงชินไมป๊อปก็เป็นซักชินไมไบวิน
ไบวิน
อีกสักชิ้นไม้ใบวินกินอร่อยนะจะได้มีแรงเอาไปทำงานกินอีกสักชิ้นจะได้มีแรงสักชิ้นไม้ใบวิน
โอเค
กินกันอ่ะ
มีแรงไหม อร่อยไหมล่ะ
อร่อยมากครับเพราะว่าชินไมป๊อปเนี่ยนะครับเขาว่ากันว่ากรอบสนั่นเคี้ยวสนุกกินเพลินมากครับถ้าเกิดว่ามีติดกระเป๋าไว้เนี่ยรับรองเคี้ยวเพลินๆจนลืมเวลารถติดแน่นอนครับ
ถูก
และตอนนี้เสบียงเราก็พร้อมแล้วครับพี่กอจิแล้วพี่ใบครับ
ครับผม
พวกเราพร้อมเดินทางกันไหมครับ
ไปไหน
พร้อมมาก
นั่นน่ะสิไปไหนวะพี่ไปไหนนะ
ไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันครับ
ไปดูกันค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Sub Zero Ice Skate Club สาขาสุขุมวิทเอกมัยครับผมซึ่งกิจกรรมที่เราจะมาทำในวันนี้นะครับก็คือการ
ตีกอล์ฟ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
นะครับเราจะเล่นฟุตบอลน้ำแข็งกันครับผม
เฮ้ย
เราจะเล่นฮอกกี้น้ำแข็งนี่
เอ้ ย
อยากจะให้หันมาดูทางด้านนี้เรามีไม้มีอุปกรณ์เตรียมมาประมาณนึง
อันนี้ก็เป็นถ่านที่เราจะไปใช้เผา
ครับผมวันนี้เราจะกินหมูกระทะกันครับผม
ปิ้ง ครับผมเฮ้ยไม่ใช่ ลูกพับ
ไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นเลยเคยเล่นไหม
ลูกพักไม่เคยเหมือนกัน
ไม่เคยเหมือนกันแต่ถ้าไอซ์สเก็ตเคยเล่นประมาณ3 ครั้งแต่ไม่ได้เดินคล่องอะไรก็คือแบบ กระตอกกระแตกได้
วันนี้ต้องเอาเพนกวินมาเนี่ย
เดินได้
เอาผมจองหนึ่งตัวเลยวันนี้เพราะจากสถิติก็คือเล่นทุกครั้งล้มทุกครั้งยังเดินไม่ได้เลย
ได้วันนี้ได้
นะฮะเดี๋ยววันนี้ต้องมาลองดูแต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังรอพี่ก๊อตจีเปลี่ยนชุดอยู่แต่ระหว่างรอเนี่ยขออนุญาต ทานชินไมป๊อปซะหน่อย
อุ้ย ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่เห็นเลย
โอ้โห
ชินไมปอมนะครับนอกจากเขาจะมี2รสชาติให้เลือกซึ่งเป็นรสชาตินี่ spicy barbecue นะครับแล้วก็รสชาติ corn cheese อันเนี้ยจุดเด่นอีกอันหนึ่งของเขาที่ผมว่าแบบดีมากๆคือมันกรอบมากมันเคี้ยวเพลินอ่ะ คือของผมเนี่ยผมชอบ spicy barbecue
อ่า
spicy barbecue ก็จะมีความแบบว่าเผ็ดนิดๆแต่กลมกล่อมกินได้เรื่อยๆ
อืม อืม อืม
ความเผ็ดมันทำให้เราแบบหยุดกินไม่ได้
อืมเหมือนกันเลยพี่ส่วนตัวผมนะแต่ว่าผมชอบอันนี้มากกว่ารส corn cheese ผมว่ารู้สึกว่ามันหอมกลิ่นชีสกับข้าวโพดมากแล้วมันเวลามันเข้าด้วยกันคือมันลงตัวมากๆ
เห็นด้วย
ใช่ต้องบอกเลยนะครับว่ารสชาตินี้เนี่ยถูกใจสายกินอย่างวินมากๆครับ
ครับผม
โห เรียกว่าเคี้ยวเพลินมากๆพี่
จริง
นี่กินรอพี่ก๊อตจิแป๊บเดียวนะจะหมดแล้วเนี่ย
ไม่อยากถ่ายแล้วเดี๋ยวพี่ยืนกินได้ไหม
กินอย่างเดียวเลยนะ
ไม่ถ่ายแล้วเพลิน
เพลินฮะเพลินเนี่ยโอเคไม่ถ่ายละโอเคแล้ววันนี้นะครับไบร์ทวินบอกก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เพลิน ครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าอร่อยจนถึงก้นซองนะครับ
เพลินเพลิน พี่ก๊อตจิเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว
ไปดิ
พร้อมไปเรียนกันเลยไหมพี่
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปเรียนฮอกกี้น้ำแข็งกันเลยครับ
ไปครับ
เธอเมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาใช่ปะวินอะจับไหล่เราเอ้ยพอเข้ามายืนที่เซตแล้วอะไบร์ทอะกอดหลังเราเอ้ย อันนี้ไงมาอีกแล้วนี่ไงนี่ไงมันเป็นอย่างนี้ไงน้องถึงต้องทำยังไงวินตาแข็งมากหนู ตาแข็งมากเอาจริง
กำลังทรงตัวอยู่ครับทุกคนตอนนี้
โอเคเนาะยังไงนี่กี่นิ้ว
3 ครับ
หนึ่ง
อ๋อ1 1 1โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่บนลานไอซ์สเก็ตแล้วนะครับตอนนี้เราพร้อมที่จะเรียนแล้วนะครับว่าจะเล่นยังไงบ้างและจะยืนยัง
ครับ
อ๋อยังมันยัง
ไงก่อนตอนนี้นะครับขอเชิญคุณหน่องเข้ามาครับ
สวัสดี
สวัสดีค
สวัสดีครับ
ครับ ครูเข้ามาแบบ
่ะ
flow แล้วก็หมุนนี่
โอ้ยสบายมาก
สวัสดีครับคุณหน่องครับ
คุณหน่องนะคะชื่อจริงนะคะครูหน่องนอนไม่หลับหัวใจเหมือนกระซับกระส่ายหัวใจเหมือนกระซับกระส่าย
เนี่ยแล้วกูก็จะเต้นน้ำแข็ง
คนไม่รัก อ๋อ
กลับมาก่อนกลับมากลับมากลับมา
แล้ววินเกาะไหลไม่เหมือนจะพากลับเลยเนาะเหมือนว่าตัวเองจะล้มแล้วก็ค้ำดิฉันเอาไว้
ใช่ คุณครูครับก่อนที่เราจะเป็นนักฮอกกี้น้ำแข็งเนี่ยเราต้องทำอะไรเป็นบ้างครับ
สเก็ตให้ได้ก่อน
เดินวิ่งให้ได้ก่อน
เดินวิ่งใช่เบรก
เบรกเลี้ยว
ใช่ เลี้ยว
หมุน
หมุนไม่ต้อง
ตีลังกาไหมครับ
<laughs> ตีลังกาไม่ต้อง
ไม่ต้องขนาดนั้น
Advance แล้วสเก็ตให้ได้ก่อนไปเอาไอ้ดินสอ 2B กับกระดาษมาดิฉัน
อันนั้นสเก็ตลูก
โอเคอ่ะเรามาลองดูกันเนาะ
ครับ
เวลาเลี้ยวก็ย่อเข่าสมมติเลี้ยวซ้ายเราก็ย่อเข่าซ้ายแล้วก็บิดไหล่
โอเคเดินได้แล้ว
กางแขนมันช่วยอ่ะ นั่นน่ะคนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะกลับบ้านเร็ว
ลองเลี้ยวซ้าย โอเคอย่าก้มตัวเยอะ
เป็นไงวิน 100% ทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เอาไป 1%
เอาไป 1% ขั้นแรกต้องเรียนอะไรก่อนคะ
จะสอน control ลูกพักนะครับ
ค่ะโอเค
control ลูกพักอย่างแรกจับไม้
ค่ะ จับไม้ค่ะ
มือซ้ายจับตรงนี้ครับโอเคจับตรงปลายไม้
โอเคตรงปลายให้สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มือขวาเอาศอกวัดตรงนี้ศอกวัด
มือขวา
จับประมาณตรงนี้
อ๋อมันต้องเป็นอย่างนี้อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
มันต้องก้มนิดนึง
แล้วถ้ามือหนึ่ง
นิดหนึ่งย่อ
อย่าง
เราจับเพนกวิน
เข่าครับ
นี้ใช่ไหม
แล้วอีกมือหนึ่งเราสามารถอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ไม่อย่าก้มนะ ย่อเข่า
น้องถามว่ามือหนึ่งจับเพนกวินและอีกมือหนึ่งจับไม้ได้ไหมคะ
ล้มมาฮะล้มมาฮะอย่างแรก อย่างนี้ฮะ
ฟักฟักฟัก
บิดหน้าไม้
easy
ใช้ข้อมือบิด
ไหนพี่ไบร์ทสับขาหลอกดิ
ใช้ข้อมือบิด
อันนี้เราต้องเปิดไฟแรงไหมครับมันจะสุกยังฮะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่เสียจ้ะ
คิดภาพเจอหน้ากันแล้วหลอกอะแบบ ผมอยากยิงประตูแล้วครับครูมาเล่นเกมกันดีกว่า game time
แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่ก๊อตจิโปรดิวเซอร์แห่งรายการ School Ranger
Yeah.
ถ้าเกิดว่าเราจะไม่แข่งเกมเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับผมจะขอท้าพี่ก๊อตจิมาแข่งเกมกับพี่ไบรท์และกับวินหน่อยครับผม
อ๋อตกใจนึกว่าแข่งกับไบค์คนเดียว
วินด้วยครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ครับผมด่านที่1นะครับผู้เข้าแข่งขันทั้ง3ท่านนะครับจะต้องยิงลูกฮอกกี้นะครับจำนวน10ลูก ให้โดนป้ายที่อยู่ทางด้านนี้นะครับซึ่งแต่ละป้ายเนี่ยเราจะมีคะแนนแตกต่างกันแล้วเดี๋ยวเราก็มารวมคะแนนกันว่าใครได้มากสุดนะครับสำหรับด่านแรก
อ้าว
ด่านที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวส่งพี่ไบร์ทไปเล่นก่อนนะครับไปดูกัน
ได้เลยพร้อม1 2
ไป
โอ้
โอ้
โหวงสวิง
จะตีกอล์ฟเหรอ
เอ้า
โอ้โหพังไปแล้วพังไปแล้วหนึ่งตัว พังไปแล้วหนึ่งตัวครับผม
แม่นมากแม่นมาก จ้ะป้ายนี้ 30,000 บาทนะคะ
โอ้ย โอ้ย
มันชิ่งว่ะ
เรียกว่า ลูกเดียวทำเป็นสองป้าย
โอ้โห้
โอ แตกเลย
โอ้ ได้ปะ โอ้ ได้ปะ
เก่งมากครับ
เอาฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs>
เหลือโกโปรอีกอันนึงสอยให้หมด
เดี๋ยวผมจัดให้
ไอวินไม่ได้ตีนะไม่ได้ตีลูกใส่วินเดินไปตีโกโปรเลย
โอ้ย
และผมก็เป็นผู้คนเดียวนะครับที่มาช่วยชีวิตโกโปรตัวนี้นะครับ และนี่คือผู้ที่กระทำโกโปรนะครับ
เขาขอโทษเขาขอโทษ สำหรับคนต่อไปนะครับเป็นรอบของวินเมธวินมาดูกันว่าเขาจะทำไปได้กี่คะแนน เริ่มครับ
1
สอง
3เฮ้ย
สวยไปแล้วหนึ่ง
อะไรวะ
ปล่อยมันง่าย น้องผมนี่
เอา
ตี
เฮ้ย
เฮ้ยโดนด้วยโอ้
ยังไม่ล้ม
ยยิงทีเดียว
อีกนิดนึงเอาให้ล้มเอาให้ล้มเอาให้ล้มน้องผมเคยตีกอล์ฟมาเพราะฉะนั้นไม่น่าจะยากเท่าไหร่สำหรับฐานนี้
ตีก๊อฟไม่ว่าอย่าตีก๊อตแล้วกันวันนี้ พอแล้ว
โอ้โห โอ้โห
เก่งมา รูเท่านี้
ยังรอดได้
ใช่
ผมต้องใช้ลูกให้ครบ เฮ้ย ถือว่าโดนไปแล้วถือว่าโดนไปแล้วนั้นนะ
โอ้ย เฮ้ย
ลองเลือกคิดว่าอันไหนคะแนนเยอะกว่าเล็ง
อันนี้โดนไปแล้ว
มันไม่ล้ม
โดนไปแล
อีกสั้กทีอีกสักที
ว
ไม่ล้มด้วย
ต้องล้มเหรอ
ต้องล้ม
ให้รู้ให้เราอีกลูกแค่ เมื่อกี้มันตีพังไปลูกมันตีฟาวไปลูกเนี่ย
ล้มไปแล้ว
10 ลูกแล้วครบแล้วอย่าให้เขาเลิกกัน
ไม่เหลืออีกลูกได้เมื่อกี้มันตีฟาวไปลูกหนึ่งมันได้ตีอีกลูกใช่มีตีฟาวไง
กูจะตีฟาว3 ลูกเลย
มา
5 2 4ตอนนี้วินได้11แล้วอันหนึงเป็น1คะแนนอันหนึงเป็น3คะแนน
เอา1 คะแนนพอ
อันไหนหนึ่งอ่ะ
เอาให้โดน
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้
ครับผมน้องวินนะครับทำล้มไปทั้งหมด3ป้ายนะครับ
รอบต่อไปเป็นรอบของน้องก๊อตจิค่ะ
ครับผมรอบต่อไปเดี๋ยวเชิญน้องก๊อตจิที่ ครับผมตรงนี้ได้เลยครับ
ครับผมและตอนนี้นะครับก็ถึงผู้เข้าแข่งขันรายที่3นะครับพร้อมไหมครับ
ได้ค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วไป
ไปค่ะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ป้ายแทบแตก ว้านิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โอ้ยนิดเดียวเดียว
เฮ้ย เปลี่ยนดีกว่าว่ะ
วู้ ไอ้โดน ไอ้โดน
อีเฮ้ย
เฮ้ยทำไมล้มแล้วซ้ำอ่ะ
มันโดนอยู่
คุณ เหลืออยู่5ลูกนะครับผม
เฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้วอูดอูด
มึงเอาไงกูอีป้ายเนี้ย
แม่ตีมันแม่ ตีมันแม่ สวยสวยโอ้โห
โอ้โหเรียกว่าสะกิดทักทายกันนิดหน่อยนะครับ
ทำไมมันไม่ลง
อีก 2ลูกนะ
แม่
อ่ะ
ครับ
ต้องเล็งนี่เลยต้องเล็งตรงนี้เลยขาวๆนี่
ต้องซัดให้ดังปัง
เฮ้ย
ดูครับ เอ๊
เสาเล็กแค่นั้นยังโดนเลยอ่ะเอาไงอ่ะ
ไปเจอกับเกมที่2กันเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงด่านที่2นะครับซึ่งคนที่จะเล่นคนแรกนะครับเป็นคนเดิมครับนั่นก็คือพี่ไบร์ท
เย้เย้เย
โอเคโอเคโอเค
ไป้เลย
ด่านที่2นะครับภายในเวลา3นาทีนะครับผู้เข้าแข่งขันทั้ง3ท่านจะต้องเลี้ยงลูกฮอกกี้ผ่านสิ่งกีดขวางนะครับและยิงเข้าโกลทางด้านนั้นนะครับให้ได้มากที่สุดรวมทั้ง2ด่านเนี่ยใครได้คะแนนมากที่สุดไปก็เป็นผู้ชนะ
มากที่สุด ใช่ครับพี่
และสำหรับผู้แพ้ก็มีบทลงโทษเหมือนเดิม
เฮ้ย
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
เลยครับเลยครับ
นั่น
โอ้ยยิงต้องยิงนะครับเลยกูครับ 1-0
เอ้ยอ่อนห้อยน้อยเด้
เอ้ยเลย ยิงครับ
ขนาดเขายิงแบ็คแฮนด์อ่ะวิน
เขายังเข้าเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้ย
โอ้
เอ้ย โอ้ยขอนอนรอได้ไหมเนี่ยนานจังเลย
จะเอาเหรียญทองมามั่ง
จะไปแข่งโอลิมปิกเหรอ โอ้
นี่
ยไม่ได้ครับต้องไปเอาลูกใหม่ครับ
ช่วยอ่ะเขาช่วยเขาทนไม่ไหวเขาไปช่วยพี่เขาดูดิ แล้วทนไม่ไหว
โอ้ยเลย
แล้วเดี๋ยวเขาล้มอีก
อ๋อ
ไปไหน ยิงครับ เหลือเวลาอีกเท่าไหร่ครับ15 วิสุดท้ายนะครับผมมาดูกันนะครับว่าเขาจะสามารถยิงลูกนี้ได้หรือไม่เพราะว่าคาดเดาว่าลูกนี้น่าจะเป็นลูกสุดท้ายที่เขาจะได้เล่นตอนนี้ครับ
ใช่ ถูก ไปเลยมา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 เลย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 ตอนนี้เราเข้าเข้า
ยิงครับ ยิง โอ้ยยังน่าเสียดายจริงครับ
สองเสาจ้ะ
หมดเวลาครับผม
ต่อไปตาวินอ๋อไม่ใช่ต่อไปตาวินเมตาวินไหนพูดสิ
จ้า เมตาวินเมตาวิน
ดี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 ทำดีแล้วเก่งมากเก่งเลยพอเลยหยุด หยุดพอเลยเก่งแล้ว แค่นี้คนชมแล้วพอแล้ว ไม่ต้องยิง มานิ่มๆไป พอแล้วมั้งพอแล้ว
ครับผมรายการสถานการณ์สดนะครับตอนนี้พี่ก๊อตจิจะต้องทำให้ได้ทั้งหมด10ลูกเพื่อเสมอกับวินครับผม
เดี๋ยวก่อนนะโห10ลูกเลยเหรอ
ลูกเลยเหรอ
ใช่ตอนนี้นะครับพี่ก๊อตจิเป็นคนแพ้ครับผม
เฮ้ย ไงอะ ไม่ต้องเล่นแล้วเหรอ
เรา real time
ยังอยากจะเอายังอยากจะเอานั่นนั่นนั่นโอ้โอ้โอ้ ข้าขอคารวะให้เจ้า ยังจะเลี้ยงอีกยังจะเลี้ยง วินทุกลูกเลยนะ ยังอีกยังอีก ยังอีก
โอ๊ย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 
เร็วเร็ว เร็ว ไปช่วยวินหน่อยอ้าว ไม่ช่วยวินน่ะ
เอ้าโทษโหไม่ทัน
ตกลงฉันคิดไปเองใช่ไหม ผิดที่ฉันคนเดียวใช่ไหม ที่เก็บเอาไปคิดว่าเรารักกัน
โอ้โห รักกูแหละรักกูแหละ
โอ้ย
ยืนนิ่งๆนะสุดหล่อ
อ้าวอ้าว
กี่นาทีครับ
ยิง ยิงเลย ว้าว สำหรับผู้เข้าแข่งขันคนที่3นะครับการแข่งขันในรอบนี้ไม่มีผลต่อการตัดสิน
ครับ
แต่มีผลต่อสภาพจิตใจ
แต่ว่าวันนี้ผมสังเกตมีอีกแขกท่านหนึ่งมา
ใคร
พี่ไม้
ไหน
ยืนอยู่นี่3ตัวเลย
เอ้าคุณรอ
เป็นยังไงบ้างสุดรอพี่ไม้มา
คิดว่าน่าจะทำให้พี่
อายุเท่าไหร่ถามจริง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ครับ
พี่ไม้จะช่วยพี่ก๊อตจิได้หรือเปล่าในเกมนี้
โอเค
ไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันครับ เข้าไปแล้ว
อยากกลับบ้านวะ
แหมจะวิ่งเข้าหาพี่ไม้อย่างเดียวเลยนะ
ทีใครทีมันนะ เจอแน่โอ๊ย
แม่ยิงแม่ หน่วยช่วยเหลือหน่วยช่วยเหลือ
มานี่
โอ้ เลยครับ ลูกที่2ของพี่ก๊อตจิจะยิงเข้าหรือไม่ โอ้ยพลาดไปนะครับ
เอามาทำไมเอาฉันมาทำไม
เลย
กลับมานี่ กลับมาอย่าทิ้งกูไปนะ
พี่ไหมไง โอ้โห แซวนิดแซวหน่อยถึงก็ยิงไม่เข้าเลยทีเดียว
วินดูเป็นตัวเองมาก
ใจเย็นนิ่งมองโกแล้วยิง
โอ้
ลูกนี้ถ้าแม่ก๊อตจิยิงเข้าเอาไปเลย3คะแนน
จริงป่ะ
จริง
โอเค
ลูกนี้สำหรับ3คะแนนเธอจะยิงเข้าหรือไม่เธอเล็ง เธอมองเธอปัด โอ้ได้แล้ว
มองอะไรมองอะไร
ลูกนี้อีก3คะแนนจะเข้าไว้
เฮ้ย
โอ้โหแล้วก็ต้องพลาดไปอย่างน่าเสียดายนะครับสำหรับ3คะแนนนี้3 2 1เย้
โอเค ไปลงโทษกันเลย
วันนี้ก็จะเป็นการรดน้ำนะคะ เหมือนว่าดำหัวผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเชิญน้องๆทั้งสองเลยจ้า
ไปต่อไปต่อ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> โอเคครับผมนี่เป็นการลงโทษนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าลงโทษเพราะว่าพี่ไม้ไม่มา
ส่วนการ
อายุเท่าไหร่
พอรู้แล้วแหละว่าใครเป็นผู้แพ้แต่เดี๋ยวจะสรุปคะแนนให้ฟังอีกรอบหนึ่งเริ่มจากที่3ก่อนเลยแล้วกันเห็นกันอยู่แล้วนะครับแม่ก๊อตจิทำไปได้6คะแนนครับ
โอเค
ไม่น้อยไม่น้อย
เป็น6คะแนนจาก25คะแนนก็ถือว่า
ไม่น้อย
ทำ โอเคส่วนอันดับ1อันดับ2เนี่ยฉิวเฉียดมากๆน้องวินทำไปได้19คะแนนส่วนผมทำไปได้20คะแนน
เย้
ก็คือชนะเหมือนเดิมชนะทุกเทป
ทำไมมันต่างจังวะต่างจังวะ
กี่เทปก็ชนะกี่เทปก็ชนะ
หรอชนะทุกเทปได้หรอ
น่าเบื่อมากๆนะครับวันนี้บทลงโทษง่ายมาก
ครับ เป็นยังไงครับ
เห็นอุปกรณ์อยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นถังน้ำแข็ง
ใช่ อืม
ก็คือเดี๋ยวเราจะนำเท้าของพี่ออจิจุ่มลงไปเคยเห็นท่า6ไอ้ท่าอย่างนี้ป่ะที่แบบฟุบอย่างเงี้ย
ก็คือเอาทั้งเท้าและทั้งหัวลงไปพร้อมกัน
20 วิ
กูอายุ35แล้วนะ
เราเอาเท้าจุ่มไว้
โอเค
ครับ
จนกว่าพวกเราจะปิดรายการจบ
ปกติใช้เวลาปิดรายการเนี่ยประมาณกี่นาที
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเนาะ
ครับแป๊บเดียวพร้อมนะฮะ
โอเคอัน นี้เหรอ
แป๊บเดียวเดี๋ยวจุ่มได้เลยครับผมเดี๋ยวเริ่มสตาร์ทเลย
โอเค
โอเคนะ
แล้วเดี๋ยวพอผมรีบปิดแบบปุ๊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 บ
โบบะโบบะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวปิดเลย
ปิด เร็วเลย
หนูโบบะโบบะ
ปุ๊บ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 
โบบาเลยครับ
โอเค
พร้อมนะ5 4 3 2 1ไปครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เห็นบอกว่าเล่นไอซ์สเก็ตแบบว่าเคยพอเล่นเป็นอยู่บ้าง
ใช่ ไม่วันนี้เป็นยังไงครับ
อีกแล้วนะ ปิดรายการสิ
ความรู้สึกอยากได้ความรู้สึกวันนี้ว่า
อ๋อ รู้สึกเย็น เท้าลอยเนาะ
ไม่วันนี้รู้สึกยังไง
รู้สึกที่ดีที่ได้มาออกไว้ไม่ดินบอกได้เดี๋ยวเราก็ไม่เจอเลย
เนื่องจากสงสารแม่ก๊อตจิมากๆนะครับเดี๋ยวให้แม่ก๊อตจิจุ่มจนวินพูดความรู้สึกเสร็จก็พอคนเดียวพอ
วิน
เดี๋ยววินรีบเลยโบบะอย่างเร็ว
โอเค จับเวลา15 วิสิ
ก็คือเรียกว่ารายการนี้เป็นรายการแรกเดี๋ยวผมขอไล่เรียงตั้งแต่ EP 1เลยด้วยกัน
โอเค EP 1พร้อม 1 2 3พูด
จนถึง EP นี้ นะฮะ จริงๆ EP 1เนี่ยคือ มันยังไงนะมันเราไปทำอะไรนะ EP แรกอะ
เฟิร์ส
เฟิร์สใช่กับเฟิร์สที่ยิงปืนกันนะก็รู้สึกว่าสนุกมากๆเรียกว่าแบบว่าเป็น
จบเถอะจบเถอะ
จบ จริงๆก็ EP นี้เป็น EP สุดท้ายของพวกเรานะครับผม ก็
ไม่ต้องถามความรู้สึก
ครับจริงๆก็ต้องขอขอบคุณรายการ Bright - Win Inbox ด้วยนะครับที่ทำให้ผมได้ลองมาเป็นพิธีกรเนาะเพราะปกติผมก็จะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งตอนนี้ก็ยังพูดไม่ค่อยเก่งเหมือนเดิม
ก็พูดให้มันน้อยๆดิ
ครับก็ต้องขอขอบคุณรายการ Bright - Win Inbox ด้วยนะครับแล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้เราเจอกันอีกครับ ยังไง เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ
สนุกดีสนุกดี
ทุกอย่างมันทำสนุกหมดแหละมันขึ้นอยู่ว่าทำกับใคร
ถูกต้องครับ
ใช่ปะ เฮ้ยไอเต้าดื้อ
หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันอีกโอกาสหน้าได้ไปทำอะไรสนุกสนุกกันอีกนะครับไว้มีโอกาสเจอกันทุกวันอังคารสิ้นเดือนเหมือนเดิม
ครับ แน่นอนครับ
หรือว่า ปลอบใจด้วยขนมชินไมป๊อป
ก็ได้
ใช่ครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณขนมชินไมป๊อปนะครับขนมกรอบอร่อยเคี้ยวเพลินด้วยนะครับหาซื้อง่ายมากๆนะครับที่ 7-Eleven ทุกสาขาครับผมเพลินมากจริงๆครับผมวันนี้
เฮ้ย เพลินจริง
เพลินนะ
กินแป๊บเดียวจะหมดซองแล้ว
เพลินตั้งแต่ชิ้นแรกจนถึงชิ้นสุดท้าย
ใช่
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณสถานที่สวยๆวันนี้ที่ให้เรามาเล่น ฮอกกี้น้ำแข็งกันนะครับ Sub Zero Ice Skate Club สาขาสุขุมวิทเอกมัยครับ
ครับแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณแม่กอจีด้วยนะครับ
อ๋อขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะอุ้ย
ขอบคุณที่มาเป็นเสาหลัก
ผู้ใหญ่ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในงาน
มาเป็น เสาหลักในสนามของเราในวันนี้
ใช่
อ๋อค่ะ
เสาหลัก
ไม่ได้ทำอะไรเลยยืนเฉยๆยังอีก
อย่างจริงวันนี้มีพี่ไม้3เสา
ครับผมสำหรับใครที่คิดถึงพวกเราสองคนนะครับสามารถดู Bright - Win Inbox ย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับทุกตอนเลย
แล้ว ใช่ครับแล้วก็บน LINE TV ด้วยครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube นะครับของ GMMTV ไปด้วยเผื่อมีคอนเทนต์อะไร
ใช่ครับ
สนุกสนุกดีๆจากพวกเราหรือว่าจากเพื่อนๆในบ้านเราเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดกัน
ใช่ถูกต้องครับ
นะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็หมดเวลาลงแล้ว
จ้า
ขอลาไปก่อนนะครับ เศร้าอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่เราไม่เศร้าเพราะเรามีชินไมป๊อป เอ้าบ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 ้าเอ้าบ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 ้า
โอ้โห
ขอขอบคุณชินไม้ป๊อปกรอบสนั่นเคี้ยวสนุก คืออะไร
นี่เป็นรายการที่แขกรับเชิญไม่ได้อยู่ตรงกลาง
ก็คือ
ไม่ค่อยอยู่ตรงกลางเลยเหรอจริงปะ
ไม่รู้
ไม่ปกติเขายกตรงกลางนะ
โอเคครับเดี๋ยวให้น้องวินเริ่มวัดไซส์เท้าก่อนเลยครับ
โอเค
น้องวินเรียกน้องวิน
นั่นมือ แน่
วัดให้มันถูกหน่อย
อ๋อได้วัดยังไง
วัดได้ถูก ไม่ใช่เท้าเท้าเท้า
เท้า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 
นี่เห็นไหมวินเขามีตัวช่วยข้างหน้าเพนกวินข้างหลังเพนวินตรงนั้นเพนแฟร์
ยังไม่ได้เรียนเบรก
อยากได้กันสองคนทำไมไม่บอกวะรายการไบวิน in your heart มั้ง
ผมกำลังฝึกหลบสิ่งกีดขวางอยู่
ไอพี่ไพ่มาเร็วๆเดี๋ยวคอยเล่นเดี๋ยวคอยเล่น
ฝึกซิกแซกก็มา
Bright - Win Inbox